คุณแม่พามูนะคะตอนนี้คุณแม่เตรียมจะกลับไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะ fighting อีกนะคะ ต้อง ทำงานนะคะ เดี๋ยวจะไปเช็คเรื่องน้ำปานะเรื่อง มาเที่ยว ในภายใน สวนเวฬุวันนะคะ ก็เริ่มอากาศเริ่ม เบาลงแล้วนะคะ ตอนเย็นนะตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็น4 โมงเย็นนะคะ4 โมงเย็นก็แดดร่มลมตกบ้างแล้ว ก็จะเดินไป ใกล้ๆนะคะ ก็มีรถมารับ นี่นี่นี่ ความร้อนนะใส่หมวก ใส่แว่นนะคะ ต้องใส่แว่นเพราะว่าแดดมันจ้านะคะ แล้วมันก็แสบตา นะคะ ก็เดินไป กวาดใบไม้ เขาปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงใหม่ก็ทำเป็นสวนสาธารณะนะคะ บรรยากาศดีๆก็มีหนุ่มสาวนี่ มาเขา มา จีบกันนะคะ รุ่นลูกๆแล้ว เดี๋ยวต้องหาคนมานั่งจีบกันแถวนี้บ้างแล้วนะ ถ้าช่วงหน้าหนาวนะอากาศดีมากนะคะ นั่งเดินบรรยากาศเริ่มสบายนะคะ ก็จะเดินเนี่ย ช่วงนี้ก็มาเดินใกล้ๆหน่อย นะคะ ใกล้ๆก็จะไปนู่นเขาที่เขา อันนี้จะเป็นหอนะคะ เป็นหอประชุม เล็กๆ แต่ก็มีคุณภาพ นี่ดูเขาออกแบบนี่ นกเพนกวิน คิดว่าเป็นอะไรเอ่ย ดูซินกเพนกวิน use อะไรเนี่ย use me ใช้ฉันนะ เขาบอกว่า use me ใช้ฉันหน่อยก็คือทิ้งขยะลงที่ฉันนะคะ อย่าทิ้งเกลื่อนกลาดอย่าทิ้งเรี่ยราดนะคะ ใช้ฉันหน่อย มีฉันไว้ใช้หน่อยนะคะนกเพนกวิน ก็นะคะเขาทำสวยเชียวนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ปิดไป 3 ปีกลับมานี่ จะก็เดินมา ก็ไม่เชิงว่าไกลมากนะคะ อีกมุมหนึ่งของเวฬุวันนะคะ อีกมุมหนึ่ง ซึ่งผู้แสวงบุญนะคะ บางกลุ่มบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้เคยเดินมาถึงในโซนตรงนี้นะคะ จริงๆ ตอนนี้เขาจะปรับให้เป็นประตูทางเข้าแล้วออกทางด้านอีกทางหนึ่งนะคะ ที่เป็นบริเวณลานธรรมนะคะ ที่สมัยก่อนพวกเราก็มานั่งสวดมนต์ปฏิบัติกันนะคะ แต่สำหรับคนอินเดียคือเป็นสวนสาธารณะไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ทำให้สะอา ทำให้ดีนะคะ สวยนะคะแล้วก็บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นนะคะต้นไม้เก่าๆก็ยังเก็บไว้อยู่เลย ชอบต้นไม้เขาแต่ละต้นนะคะต้นไม้เก่าๆนะคะ สวนป่าไผ่เวฬุวันด้านหน้าก็จะเป็นนู่นอ่ะเป็นอาคารเป็นห้องน้ำห้องน้ำดีนะคะห้องน้ำดี ก็สะอาดแบบอินเดียนะคะก็คือเข้าได้สะอาดกว่าเมื่อก่อนดีกว่าไม่มีห้องน้ำเข้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินไปขึ้นรถ เราก็มีราชรถมอเตอร์ไซค์มาเกย นะคะ ก็จะเป็นเขาก็จะบอกว่าเป็นลานของพุทธานะคะเป็นลานของบุดดิสต์อันนี้ก็จะเป็นจุดนั่งพัก แล้วก็จะเป็นวิวเวอร์ชั่นของ สวนไผ่นะคะ ใช้ต้นไผ่ใช้ป่าไผ่นะคะ บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นนะคะ นี่ก็เป็นออฟฟิศขายตั๋วเขาจะขายตั๋วให้นักท่องเที่ยวนะคะ เข้าชม นะคะด้านหน้าเขาจะเป็นที่ขายตั๋ว แต่เราก็จะ ออกเป็นทางออกนะคะ ตรงนี้ก็มีคนมาเก็บขยะ วันนี้เรามาใช้สถานที่เป็นร้อยๆคนนะคะ เราก็มาดูนะคะ ก็มาเก็บสะอาดนะคะ เก็บสะอาดเป็นระเบียบเลยนะคะ เห็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เก่ายังคงอยู่นะคะแค่เพิ่มเติมถึงรายละเอียดแล้วก็ความสะอาดต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวอินเดียและชาวต่างชาติเขาเก็บค่าเข้าชมนะ แต่เราจะออก นะคะเราจะออก อ๋อตรงนี้มันเงียบไม่มีคนไม่เห็นนะคะ ไม่ขายตั๋ว มีขายตั๋วเขามี เราจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ แต่เราก็ มันไม่มีคนนะคะ มาได้ใช้ เวฬุวันนะคะ เป็น ที่มาที่ไปยังไงนะคะ อ๋อนึกว่ามาจอดตรงนี้ไปจอดตรงนู้นเลย เดินไกลอีกแล้ว เดินไปถนนเลย นะคะ
มีต้นโพใหญ่
เดินไปถนน ขึ้นราชรถนะคะ เก็บของ